สวัสดีครับ พบกับผมมัสกิติเพียรจัตุรัสในรายวิชาเสริมทักษะภาษาจีน 4 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5同学们好，欢迎大家来跟张老师一起学中文。สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับทุกคนมาเรียนภาษาจีนกับจางเหล่าซือกันนะครับ今天我们要学的内容是中国杂技สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ กายกรรมของประเทศจีนนะครับ ในครั้งที่แล้วจางเหล่าซือได้แนะนำให้นักเรียนรู้จักกับจงกัวจ๋าจี้หรือว่ากายกรรมของประเทศจีนไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดในหัวข้อนี้กัน แต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดเรามาทบทวนเนื้อหากันสักหน่อยนะครับ杂技在中国历史悠久กายกรรมของประเทศจีนมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนาน其表演节目包括โดยการแสดงที่โดดเด่นจะประกอบด้วยหร่วนกงหรือวิชาตัวอ่อน ติ๋งหว่าน หรือการทูลชามเช่อจี้หรือการขี่รถ ทีหว่าน วิชาเตะชาม โขจี้ การเรียนเสียง จ้วนเตี๋ย การหมุนจาน โจกังซือ การเดินบนสลิง ต่อไปเรามาจำคำศัพท์และวิธีการเขียน โดยดูจากการเขียนปี่ซุ่นของตัวอักษรจีนต่อไปนี้ นักเรียนดูตามนะครับ และฝึกฝนไปด้วย คำที่หนึ่งหร่วนกง วิชาตัวอ่อน คำที่สองโขจี้ การเป่าเสียงหรือการเลียนเสียงเชอจี้ การขี่รถ ติ๋งหว่าน การทูลชาม ทีหว่าน การเตะชาม จ้วนเตี๋ย การหมุนจาน โจกังซือ การเดินบนสลิง นักเรียนฝึกวิธีการเขียนของคำศัพท์ต่อไปนี้ด้วยการดูจากลำดับขีดในภาพที่ขึ้นมานะครับ แบบฝึกหัดในข้อต่อไปเป็นการฝึกให้นักเรียนจดจำตัวอักษรจีนและความหมายของคำศัพท์นะครับ ให้นักเรียนจับคู่คำศัพท์ภาษาจีนและความหมายภาษาไทย เรามาเริ่มกันเลยนะครับ คำที่หนึ่งหร่วนกงหร่วนกง นักเรียนคิดว่าหร่วนกงมีความหมายว่าอย่างไรครับ หรวนกงก็คือ วิชาตัวอ่อน คำที่สองโขจี้ โขจี้ นักเรียนคิดว่าโขจี้แปลว่าอะไรครับ โขจี้ก็คือ การเป่าเสียง เชอจี้ เชอจี้ นักเรียนคิดว่าเชอจี้มีความหมายว่าอย่างไรครับ เชอจี้ก็คือ การขี่รถ โจกังซือ โจกังซือ นักเรียนคิดว่าโจกังซือมีความหมายว่าอย่างไรครับ โจกังซือก็คือ การเดินบนสลิง ติ๋งหว่าน ติ๋งหว่าน นักเรียนคิดว่าติ๋งหว่านแปลว่าอะไรครับ ติ๋งหว่านก็คือ การทูลชาม ที่หว่าน ที่หว่าน นักเรียนคิดว่าที่หว่านมีความหมายว่าอย่างไรครับ ที่หว่านก็คือ การเตะชาม จ้วนเตี๋ย จ้วนเตี๋ย นักเรียนคิดว่าจ้วนเตี๋ยแปลว่าอะไรครับ จ้วนเตี๋ยก็คือ การหมุนจาน เป็นยังไงกันบ้างครับจำได้หมดหรือยังเอ่ยสำหรับแบบฝึกหัดในข้อสุดท้ายเป็นการฝึกให้นักเรียนจดจำชื่อของการแสดงกายกรรมของจีนในแต่ละประเภท โดยดูจากรูปภาพ เราชื่อมีรูปภาพทั้งหมด 7 รูป ให้นักเรียนดูรูปภาพ จากนั้นนำชื่อของการแสดงแต่ละประเภทมาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่ 1 นักเรียนคิดว่าเป็นการแสดงประเภทใดครับ ภาพที่ 1 ก็คือ หร่วนกง หรือวิชาตัวอ่อน ภาพที่ 2 นักเรียนคิดว่าเป็นการแสดงประเภทใดครับ ภาพที่ 2 ก็คือ ติ๋งหว่าน หรือการทูลชาม ภาพที่ 3 นักเรียนคิดว่าเป็นการแสดงประเภทใดครับ ภาพที่ 3 ก็คือ โจกังซือ หรือการเดินบนสลิงนั่นเองครับ ภาพที่ 4 นักเรียนคิดว่าเป็นการแสดงประเภทใดครับ ภาพที่ 4 ก็คือ เชอจี้ หรือการขี่รถ ภาพที่ 5 นักเรียนคิดว่าเป็นการแสดงประเภทใดครับ ภาพที่ 5 ก็คือ ทีหว่าน หรือการเตะชาม ภาพที่ 6 นักเรียนคิดว่าเป็นการแสดงประเภทใดครับ ภาพที่ 6 ก็คือ จ้วนเตี๋ย หรือการหมุนจาน และภาพสุดท้ายภาพที่ 7 นักเรียนคิดว่าเป็นการแสดงประเภทใดครับ ภาพที่ 7 ก็คือ โขจี้ หรือการเป่าปากนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาของจงกัวจ๋าจี้ หรือกายกรรมของประเทศจีนนะครับ หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับศิลปะและวัฒนธรรมจีนเพิ่มมากขึ้น และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอบหรือในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับสำหรับวันนี้จางเหล่าซือต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ